Something in your eyes tell me who I am.
สเต็กเลยอะ ไม่อาจเก็บดอกฟ้าไม่มีปัญญาเลี้ยงดู เออแต่ว่าวันนี้เหนื่อยนะเว้ยนอนดีกว่า
ป๊าป๊าหนูเจอเหยื่อแล้วว่ะเหยื่อนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ น่าอร่อยจังเลยเลือดน่าอร่อยจังเลยอ่ะ
ยุงแม่งจากอีหยังดอกเว้ยเว้ยคนสิหลับสินอนน่ะแม่งนี่ โอ้ยนอนก็ไม่หลับ กำลังฝันดีเลยถึงน้องจำปาคนนั้นน่ะ น่ารักจังนะเมื่อไหร่จะได้เจอกันอีกเนาะน้องจำปา เดี๋ยวที่รักของพี่ นอนต่อดีกว่า เพื่อเห็นเขาอีก ใช่ เฮ้ยแม่ง คัดจมูก นอนก็ไม่หลับยุงก็กัด แม่งจากไปได้ยังแม่งนี่นอนต่อดีกว่าคุณพาหน่อยแม่ง ใช่
คุณกำลังประสบปัญหาคัดจมูกยุงกัดนอนไม่หลับนอนหลับไม่ลึกใช่ไหมคะ
เฮ้ยมาได้ไงวะ
พวกเราขอเสนอลัคกี้ดรีมสารสกัดจากดอกคาโมไมล์และหัวหอมเป็นสติกเกอร์แปะหอมกันยุงช่วยคุณหลับสบายฝันหวานถึงแม่ดอกจำปาของคุณค่ะ
ครับ หอมสดชื่น
เธอมีมนต์ใดถึงหัวใจของพี่ ยืนงงทันทีดังเขาสิงกายก็เพียงแค่เธอหันมาเพียงตาสบตารู้ไหมหัวใจก็คล้ายโดนสะกดให้มันหยุดเต้น
ว่า
เท่าที่ผมทราบมานะครับ คุณเฟิร์นมีอาการนอนไม่หลับ หลับไม่สบาย มีอาการคัดจมูก ภูมิแพ้ขึ้น หรือยุงกัด ผมจึงขอแนะนำ ลัคกี้ดีมสกัดจากดอกคาโมไมล์ช่วยทำให้คุณนอนหลับ หลับลึกหลับสบาย และกลิ่นของหัวหอมช่วยในการไล่ยุง ลัคกี้ดีมนี้ผลิตจากประเทศเยอรมนีและได้รับการยอมรับจากนักวิจัยทั่วโลก ลัคกี้ดีมครับผม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเป็นตัว Lucky Dream นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแผ่นแปะหอมนะคะ ช่วยทำให้เรานอนหลับง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายนะคะสำหรับใครที่นอนหลับยากนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะอย่าลืมไปลองกันนะคะ
ไหนก็ได้ติดตรงแบบตรงนี้ก็ได้นี่ นี่จะติดตรงคอตรงไหนก็ได้แค่นั้นแหละ แล้วก็จะหลับสบายทั้งคืนเลย สำหรับการรีวิววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนสามารถไปหาซื้อตามได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะเนี่ย ราคาถูกมากบอกเลยไม่บอกเท่าไหร่เดี๋ยวบิน เดี๋ยวมันบิน บ๊ายบาย